ก็กลับมาพบกับทีเด็ดคนมือบอลกันอีกครั้งนะวันนี้นี่เป็นการเจอกันระหว่างสกอตแลนด์เจอกับโครเอเชียนัดปะทะกันในศึกยูโร ยู ยี่สิบเอ็ด รอบเพลย์ออฟวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาตามเวลาประเทศนี้เลยมาที่เจ้าบ้านสกอตแลนด์กันก่อนคะแนนตามหลังจ่าฝูงแค่แต้มเดียวห้าเกมหลังแม่งพลาดแพ้ไปเกมเดียวเท่านั้นโชว์ฟอร์มเหนือไปอีกโดยการเก็บชัยไปสามเกมติดไอ้เฮียฟอร์มเฟี้ยวจนต้องเหลียวดูไม่ไหลสัตว์เดือดขนาดนี้นี่โครเอเชียมีหนาวแน่เกมล่าสุดนี่แม่งบุกไปถลวงซานมาริโนมาเจ็ดประตูต่อสองเล่นซาโบเลยมึง มาที่ทีมเยือนโครเอเชียกันบ้างผลงานนี่ไล่บี้ปี้ตูดสกอตแลนด์มาติดติดห้าเกมหลังแม่งชนะสามแพ้หนึ่งเสมอหนึ่งแต่ถ้าเอาเข้าจริงเนี่ยนะผลงานของสกอตแลนด์และขุมกำลังแม่งก็แข็งแกร่งกว่าพวกมึงเกมนี้นี่กูว่าโครเอเชียประตูทะลุแน่ๆเกมนี้ล่ะกูให้สกอตแลนด์แดนหล่อเลยสัตว์ ถ้าอยากรวยแล้วก็ add กูมาที่ แอท แปดแปด YouTube นะ เดี๋ยวพวกมึงห้ามลืมเลยนะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กูด้วย ขอบคุณกูไปแล้ว